สบายดีท่านผู้ฟังและพี่น้องที่ฮักทั้งหลาย วันนี้ก็ดีใจยอมใจได้มาอู่มาลมกันแถมเนาะหลายอย่างในโลกนี้ก็บ่เหมือนเดิม เปลี่ยนแปลงได้กูมือกูวัน
อืม
เนาะก็บ่ฮู้ว่ายามไหนจะมีสังเกิดขึ้นเฮาก็เอออยู่ๆก็เกิดขึ้นมาก็มีเนาะอันที่มีอยู่หายไปก็มี อันที่บ่มีผุดมาก็มีเนาะอ่าสบายดีจันหอม
เจ้าสบายดีพี่อ้ำ
วันนี้พี่อ้ำจะเปิดหัวข้อเรื่องว่า มีสิ่งที่บ่ดีอันที่บ่ดีนี่ใครเอามาไว้ในชีวิตเอา
บ่กาพี่อ้ำอันบ่ดีนี่เฮานี่มันไขเอามาในชีวิตเฮาแหละ
เนาะมีไผใครเอาสิ่งที่บ่ดีเข้ามาในชีวิตเนาะจันหอมเนาะ
แม่นโล
อย่างเดียวนี้นี่มีสังอ่ะที่มันแบบคนบ่ใครได้ที่สุดนี่ย่านโก้ที่สุดนี่
เดี๋ยวนี้นี่มีกาพี่อ้ำพอยังว่าโรคพยาธิโควิด สิบเก้าเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้นี่จุคนนี่ต้องป้องกันนะ
ปัญหาโลกเลยเนาะ
เป็นปัญหาระดับโลกพู้นเนาะทั่วโลกนี่มีปัญหาอันนี้เหมือนกันหมดนี่พี่อ้ำ
อืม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 ใจเราอ่ะแล้วก็ปากันตดกันไปตดกันมา
แม่นโน
มาจากตัวเลยอ่ะมาจาก <laughs> มาจากที่นั่นที่นี่นะกะเออไข่ติ้นต้องเข้ามาไกลเนาะ
แม่นโน อืม
เออกลายเป็นรังเกียจจังกันไข่เข้าไก่กันเฮเนาะ
เจ้า
เป็นเรื่องใหญ่ไปเฮเน่
แม่นโนแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่นะพี่อ้ำที่ว่าเฮาจะเสาะหาที่มาของโรคอันนี้นะปีโรคพยาธิอันนี้แน่
อืม มาจากไหนอีเนาะก็ไข่โหเนาะอีใด
แม่นก็ใครหูอยู่
ไปหูกกหูเก่าหูต้อมันเนาะ
แม่นโน
อืมอืมใจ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 คนเฮาก็ไข่หูอันที่มันหูแหละอันที่หูแล้วก็มันต้องหูแล้วนี่
แม่น
<laughs> ใช่ค่ะเนาะพยายามเต็มที่ละเพื่อคือได้คำตอบมาเนาะอืมมีปัญหาก็ไขแก้ให้ได้เนาะจันหอมเนาะ
เออ แม่นโน
อย่างโควิดนี่ที่เฮาว่านี่เนาะว่ามันมาจากไหนเนาะ
เจ้าโอ้พี่อ้ำได้เคยได้ยินอยู่ว่าโรคนี้นะมาจากค้างคาวว่ะปี้
อืม ข้างข้าวนี่กำลือว่าสังหูเนาะ
เออมหู
กึนออกเตอ
ค้างคาวอีแน่พี่น้องเอ้ย
เออเออเอออีบึงอีบึงกึดได้แล้วอีบึง
โอ้แม่นโนแม่นโนแถมอย่างหนึ่งก็ว่ามาจากโตนิ่มโตลิ้นว่ะ
ตัวนิ่มตัวลิ้นที่มันมีเกล็ดนั่นกะที่อยู่หลังมันนะคะ
แม่นโนโตนิ่มโตลิ้นนี่นะ
อืม อืม
มันเอาลิ้นของมันนี่นะไปกวาดไปแปดใส่ตีขี้ดินแล้วกำนี่ก็ขี้ของค้างคาวนี่ตกอยู่ตีหันนี่ว่า
อืม อืม
มันก็กิน
อืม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 กินแมงกินซังเอาลิ้นปาดปาดปาดไปแล้วก็มีขี้ค้างคาวก็ติดอยู่ที่ปืนหันต้วยเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่นแล้วกุนเฮานี่ก็ไปกินโตนิ่มโตลิ้นนี่นะ
อืมอืม
เออแต่อันนี้ก็ยังบ่แน่เตอนะพี่อ้ำ
เปิ้นว่ากันมาเนาะเฮาก็อ่านตามที่เปิ้นว่าเนาะ
แม่นอยู่ แม่นแม่นแม่น
แต่แต่ก็ว่ากันแถมก้ามเรื่องที่มาที่ไปของมันเนาะ
แม่น แม่นนะเจ้าแล้วก็อู้ถึงว่าอาการของคนเฮานี่ถ้าติดนี่มันจะเป็นกระหื้อนะ
อืมเป็นจะได้อ่ะ
มัน มีไข้วะเออไข้หนาวอ่ะไข้หนาวไข้สั่นนี่แน่
อ๋ออืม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  อืมอืม
กำไอก็ไอแห้งๆอีวะพี่อ้ำ
เนี่ยเนาะ
แม่นโนแล้วก็หลังจากนั้นนี่หนึ่งติดนี่จะหายใจบ่ดีวะหายใจติดขัดวะ
อืม หายใจยากกะเนาะ
หายใจยากแม่นโน
อืมอืม
ถ้าเป็นหนักเข้าหนักเข้านี่ปอดของเฮานี่จะโบมว่ะ ปอดอักเสบว่ะพี่อ้ำแล้วก็อันเครื่องในในโตเฮานี่นะภายในในโตของเฮานี่ก็จะล้มเหลวไปว่ะ
อืม อืมอืมอืม มันก็บ่ยากการเนาะมันก็เซ
เออ
ไปเหีย
แม่โนแม่โน
อืมโอ้ก็เป็นตาดีย้านอยู่เนาะอือใจโอ้เนาะถ้าเฮาติดแล้วนี่อาการมันจะเป็นจะฮื้อเนาะแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่ามันมาจากที่ไหนเตอเนาะ
น่ากลัวแม่โน แม่โน
ก็มาเบิ่งกันมาต้องกันเนาะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติที่ คนเฮากูคนบ่อยากตายเนาะ
แม่นเจ้า
ใครก็บ่ใครอยากเจ็บใครก็บ่ใครเอาโรคอันนี้เข้ามาในโตเนาะ
แม่โน
เฮาก็หันเนาะว่า ตึงหมอตึงพยาบาลตึงคนงานในโรงหมอโรงบาลนี่โอ้ยเปิ้นเฮ็ดเวียกเฮ็ดการยะหน้าที่ของเปิ้นนี่หนัก
เจ้า
หลายบ่ได้หลับบ่ได้นอนแล้วก็โอ้เมื่อยเนาะเป็นตาเอ็นดูเนาะ
แม่โน
ก็เหมือนกับว่าเขานี่เป็นทหารเนาะอยู่ตั้งหน้าต่อสู้กับอ่าผู้ร้ายเนาะผู้ก่อการร้ายก็คือ
อืม อืม เจ้า
อ่าโควิดนี่เนาะที่จะมาทำลายอ่าจะมาฆ่ามนุษย์
แม่โน เจ้า
เฮาก็รู้สึกอ่ายินดีขอบอกขอบใจหมู่คนงานทหารหมอพยาบาลหมู่นี้เนาะเป็นนักรบเหมือนเป็นกำไทยนี่เปิ้นว่าเป็นฮีโร่อะ
เจ้า แม่โน
เป็นเป็นผู้ช่วยเนาะเฮาก็เคารพแล้วก็ให้เกียรติในสิ่งที่คนเหล่านี้ได้เฮ็ดได้ยะเพื่อใจเพื่อคนได้นะก็เพื่อโลกชมพู่เฮานี่นะจันหอม
อืม เจ้าเจ้าโอ้ปีอ้ำซ้ำเตอนี่หมอกับพยาบาลนี่ติดโรคจากคนป่วยก็มีนะ
ทำงานหนักเนาะอืม
มีนะแต่ก็มีความกึดของบางคนนี่ไปสมน้ำหน้าคุณหมอกับพยาบาลว่า
มันก็ตึงบ่ดีเนาะ
ว่าหือเพิ่นว่า เออโอ้โตเก่าเป็นหมอโตเก่าเป็นพยาบาลนี่บ่ฮู้จักป้องกันโตเก่าแล้วก็เอา เจอน่ะมาติดใส่โตเก่าอีว่าโอ้นิสัยคนเฮานี่เหลือเจอแต่แต่ในปีอ้ำเอ้
เนาะเปิ้นจ่วยก็ว่าดีแล้วเนาะบ่ขอบอกขอบใจเปิ้นยังมาว่าเปิ้นอยู่เนาะ
แม่นโน
คนเฮานี่มันก็มีบ่อนผิดบ่อนพลาดเนาะ
แม่น
หมอพยาบาลหมู่นี้ก็บ่ใจพระเจ้าที่จะบ่ผิดบ่พลาดเลยเนาะเขาก็เป็นคนมีความอ่อนแอมีแฮงหมดพองเนาะ
แม่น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 
โอ้ แต่สิ่งที่หมอพยาบาลหมู่นี้นี่เปิ้นทำนี่ก็ญ้อนว่าพยายามรักษาชีวิตของมนุษย์เฮาทุกคนบ่ให้ตายเนาะ
แม่นโน
แล้วก็บ่ให้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแถม
เจ้า
เนาะไผที่ได้ยินได้ฟังก็ฮือกำลังอกกำลังใจกับหมอพยาบาลเนาะ
แม่นโน
เฮาก็เห็นอยู่ว่าชีวิตของมนุษย์นั้นมีค่าที่สุด
แม่นแล้ว
เนาะ พี่อ้ำก็อยากจะบอกว่ามันใจแค่ชีวิตของมนุษย์เท่านั้นนะที่มีค่าจันหอมเอ้ย
มีสังแหมอพี่อ้ำ
ในตัวคนในตัวมนุษย์นี่มันมีอันหนึ่งนอกจากชีวิตแล้วนี่มีค่าเหลือชีวิตของเฮา
อืม
อันนั้นก็คือ
สังอ่ะ
จิตวิญญาณหรือว่าขวัญของเฮานั่นเนาะอื้ม
โอ แม่นโนแม่นโน
แล้วเดี๋ยวนี้นี่ใครก็กลัวโรคโควิดเนาะแล้วโรคมันซังที่น่ากลัวก็โรคโควิดสิบเก้าอ๋อจันหอม
เจ้า มีอะพี่อ้ำ
มีอ่ะ
สังน่ะโรคพยาธิสังน่ะ
โรคพยาธิบาปโรคพยาธิกรรมนี
โอ่ เนาะ
บาปกรรมนี่อย่าหื้อเฮาตายนี่เฮาก็เลยบ่ค่อยตายกันนี่ย้อนว่าจิตวิญญาณของเฮานี่มันจะไปรับบาปรับกรรมรับโทษ
แม่นเนาะ
เออที่นรกเนาะ
อันนี้ก็แม่นอยู่ อืม
บาปกรรมนั่นเนาะมันจะปาเฮาไปนรกบึงไฟน่ะจันหอม
เจ้า
เฮาก็เลยย้านเฮาก็เลยโก
เออเป็นความจริงอยู่พี่อ้ำเอ้ย แต่ว่านี่โกตายยังป้อนี่ตายไปแล้วยังต้องไปโกตกนรกบึงไฟทำเนาะพี่อ้ำเนาะ
ใช่เนาะสองโกเลยนะ
โอ้ตาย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 
อืมใช่เนาะในธรรมของพระเจ้านี่พระธรรมฮิบเบรนี่บทที่เก้าข้อที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี่บอกไว้ว่า มนุษย์คนเฮาทุกคนได้ถูกกำหนดไว้แล้วว่าคือตายเตอเดียวแล้วก็หลังจากที่ตายแล้วก็จะต้องมาเจอการพิพากษา พระเจ้าเยซูได้เอาชีวิตของพระเจ้ามาตายเตือเดียวเพื่อที่จะลบล้างบาปของคนทั้งหลาย เนาะแล้วก็พระเจ้าเยซูจะมาแถมเตือหนึ่งเตือที่สองไม่ได้มาเพื่อที่จะเอาบาปไปทิ่มแต่จะมาเอาคนที่เชื่อในพระเจ้าเยซูคนที่รอท่าพระเจ้าเยซูไปกับพระเจ้า
อ๋อ
อืมอันนี้แหละพระธรรมว่าไว้ว่าเฮาทุกคน ถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะต้องตายตายเสร็จแล้วก็จะต้องได้รับการพิพากษานะจันหอม
เจ้า เจ้า
ไผที่ได้รับเอาพระเจ้าเยซูก็เหมือนกับว่าเลือดของพระเจ้าเยซูได้ล้างบาปของเฮาไปแล้ว แล้วก็คนเหล่านั้นก็จะมีส่วนมีสิทธิ์เข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าได้ย้อนว่าบ่มีบาปบ่มีกรรมแล้วเป็นคนหมดคนใสแล้ว
อ๋อเป็นจังนั้นน่ะพี่อ้ำ
อืม
พระเจ้าเยซูนี่เปิ้นนี่เอาชีวิตของเปิ้นเอาเลือดของเปิ้นนี่ล้างเอาบาปเอากรรมที่ติดในชีวิตในโตของเฮานี่หมดเลยกะพี่อ้ำ
หมดกาพระธรรมว่าไว้ว่าพระเจ้าเยซูนี่นะตายเตื้อเดียวเท่านั้น แล้วก็
อืม
ล้างบาปในอดีตที่เคยยะมานะ
อ๋อ เจ้า
เออปายอ่อนที่เฮาเป็นคนบ่ดียะสังหลายอย่างที่บ่ดีแล้วก็ล้างบาปเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ที่เฮายะบ่ดีแล้วก็ในอนาคตของเฮาได้พระคัมภีร์เปิ้นยืนยันพระเจ้ายืนยันว่าจะนั้นเนาะ
เจ้า อ๋อ
เป็นสังยะใดเนาะก็ย้อนว่าพระเจ้าเยซูเป็นลูกของพระเจ้าเมืองฟ้าพระเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกของเฮานี้
อ๋อ เจ้า
แต่แล้วพระเจ้าเยซูก็เป็นพระเจ้านั่นเนาะ
อ๋อเจ้าเจ้าพี่อ้ำ เอ๊จินี่นี่หมอกับพยาบาลนี่เพิ่นก็พยายามช่วยชีวิตของเฮานี่ให้พ้นจากโรคพยาธิร้ายแรงต่างๆเนาะ
อืม ใช่ใช่
รวมไปถึงโรคโควิด สิบเก้าต้วยเนาะพี่อ้ำ
มาหือเอาเขามาติดตัวเนาะอืม
แม่นโน
อืม
เหมือนกันเนาะพระเจ้าเยซูนี่ได้ช่วยเอาชีวิตมนุษย์จุคนที่ฮับเอาพระเจ้าเยซูนี่หื้อพ้นจากความตายหื้อพ้นจากโทษบาปกรรมบ่หื้อตกนรกบึงไฟนะเนาะพี่อ้ำเนาะ
ใช่แล้วโอ้พี่น้องที่ฮักท่านผู้ฟังที่ฮักท่านได้ ผู้ใดที่รู้สึกว่าตัวเก่าเป็นคนผิดคนบาปแล้วก็ทุกข์ใจเนาะอยากพ้นจากการพิพากษาหลังจากที่ตายไปแล้วเนาะเฮาจะเจอการพิพากษาแถมเตือหนึ่ง
เจ้า
ทุกคนต้องเจอ
อืม
เนาะไผอยากพ้นจากบาปกรรมจากผีขอเชิญพี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายมาหาพระเจ้าเยซูเนาะพระเจ้าท่ากองหารอคอยเฮาอยู่เนาะด้วยความฮักเนาะ
อืม เจ้า
พี่น้องทั้งหลายมันจำเป็นต้องเป็นคนที่ดีก่อนหรือว่าเลิกเหล้าเลิกยาเลิกพนันเลิกสังก่อนแล้วค่อยมาหาพระเจ้าเยซู
อืม
ใจเนาะพระเจ้าเยซูบอกว่ามาหาพระเจ้าเยซูอย่างที่เฮาเป็นนั่นเนาะ
อืม
เป็นคนจะได้ก็คือมาหาพระเจ้าเยซูจะนั่นแล้วพระเจ้าเยซูก็อีช่วยพี่น้องช่วยเฮาคืออยู่ในตั้งดีคือเป็นคนดีแล้วก็คือมีความหวัง
เจ้า เจ้า
อืมคนเฮาต้องมีความหวัง นะ
เจ้า
ก็วันนี้ก็สรุปว่าหมอพยาบาล เนาะหรือว่าคนที่เป็นยาการในโรงพยาบาลหรือว่าแหมหลายๆคนที่เฮาบ่ได้อู้ถึงบ่ได้ว่านี่เนาะ
เจ้า เจ้า
เขาช่วยเหลือเฮาเพื่อที่จะบ่ให้ อ่าโรคพยาธิโควิดเข้ามาในตัวในชีวิตของเฮาเนาะแต่ว่าพระเจ้าเยซูเป็นพระเจ้าที่เอาความผิดความบาปกรรมที่มันอยู่ในตัวเฮาแล้ว
เจ้า
เอาทิ่มไปเอาทิ้งไปเนาะ
เจ้า
หมอพยาบาลเหมือนเป็นฮีโร่เหมือนเป็นผู้ช่วยชีวิตของคนรักษาชีวิตคนแต่พระเจ้าเยซูเป็นผู้รักษาดวงวิญญาณ
เจ้า เจ้า
ขวัญวิญญาณของเฮาของมนุษย์กูคน เนาะขอพี่น้องทั้งหลาย ได้ยินเรื่องของพระเจ้าเยซูแล้วก็ขอให้เฝ้ามาต้อนรับเอาพระเจ้าเยซูพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ฮักคนพระเจ้าฮักเฮากูคนบ่แม่นว่าเลือกคนชายคนหญิงเลือกประเทศเลือกชาติสังใจเนาะพระเจ้าฮักคนกูคนที่เป็นคนเนาะ
อืม เจ้า
อ่าวันนี้ก็ขอเท่านี้ก่อนขอพระเจ้าปกปักรักษาเฮากูคนให้พ้นจากพยาธิโรคาทั้งหลายแล้วก็ไผที่มีพยาธิโรคาอยู่ก็ขอพระเจ้าเยซูได้รักษาเอาทิ่มไปเนาะแล้วก็
เจ้า เจ้า
อ่าคือมีชีวิตที่มีสันติสุขเนาะขอพระเจ้าปันปอนเน้อจันหอมเน้อและท่านผู้ฟัง
เจ้าพระเจ้าปันป้อนเจ้า